Blood.
ดาว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนินเนอร์สูตรดีเจไม่เกมเมอร์เทสนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ แรง สี่ วี สี่ อี พี ที่ สอง นะครับ จะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ
เอาอะไรเลย
มาดูกันเลย
ไหน
Shopee เหลืออะไรวะขนมผ่อนจ่ายอะรู้จักวะ
ขนมอะไรวะ
ไอ้ขนมมันจะเป็นแบบเป็นแพ็คกล่องมาเลยอ่ะ กล่องมันได้ประมาณสองแพ็คมั้งหรือสามแพ็คนี่แหละ แล้วมันจะแบบผ่อนจ่ายอ่ะเก้าบาทก็ผ่อนจ่ายอะไรเจ็ดสิบบาทก็แล้วแต่ เออมีโอ้โหเขาดูดิ
เออ มันมีด้วยเหรอเฮ้ย ฝั่งรถหนึ่ง รถทั้งคู่หนึ่ง
บอกบ้านบ้านได้ บ้านแอลบ้านแอล
ระวังบ้านแอลไว้นะบ้านแอลฝั่งกูอะ
First blood.
บอกระวังบ้านแอล
เอากูมาซ้ำหน่อยผู้หญิงอ่ะ
Double kill.
กูคนเดียวอีกแล้ว
นะห้องเออยู่
จานนินเดี๋ยวมึงก็ได้แตกจนได้หรอจานบินอะแต่จานนินกลายเป็นจานบินอะ
เรื่องฝั่งกู
เร็วมันบ้านบ้านหลังหลัง
ดาว หัวดาว
มันคือมันเยอะเหรอวะ
First blood.
เป็น
สวย เอาแล้วเพื่อนทำอะไรอ่ะ
Triple kill.
แล้วเพื่อนเป็นไรลงเหรอ ฮะ
เออ
จู่ๆก็สามศพ
มันก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย บ้านดีกว่าไม่ต้องรถเที่ยวเลย
เจ็บฝั่งขวาขวาสองอ่ะชุดนอนหนึ่งอ่ะชุดนอนไปหามึงอ่ะไอเบล
เดี๋ยวกูเพื่อนอ้อมบ้านเขียวนู่นเลยสัตว์ มึงอ้อมหลังบ้านเขียวไปไกลเลยอะ
อ่ะแล้วมองหนึ่ง เดี๋ยวคมให้
รอรับฝั่งกูด้วย
ดาว
ฝั่งกูน่าจะหลุดตอนเนี้ย
First blood.
ดาว
เอาขวา ข้างหน้าข้างหลังเลย
เสียงนะเสียงนะเสียง
มันเล่นอยู่รัวๆมันบ้านเขียว
Double kill.
เฮ้ย
ชุดนอนเดี๋ยวชุดนอน มันมันตามโคโน่มันตามโคโน่มันเข้าบ้านเขียวแล้วหมอกหลังหลัง หน้าต่างหลัง
สามหมดอีกแล้วเหมือนกันเลย
เอ้ยเพื่อนจะเอาสวยไม่รู้เลย
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอา
ไปนะเป็นแบบ
อะไรวะ
รอดชัวร์เลยสัส
เดี๋ยวเพื่อนน้องมันกลัว ขึ้นขึ้นหนึ่งขึ้นล่างขึ้นล่าง
อุ้ยโดนไปแปดร้อยแปดสิบเอ็ด
ยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะ กูไปจุดได้ มันลงไปแล้วใช่ไหม
ลงแล้วลงแล้ว
อุ้ยเอ้า
เออมันปล่อยหลังเลยเหรอ
นั่นดิเพื่อนทำไมปล่อยหลังหลุดอ่ะ
ไม่ต้องชุบเล่นก่อนมีตัวขึ้นมามีตัว
นั่นดิเพื่อนทำไมปล่อยหลังหลุดอ่ะ
ไม่ต้องชุบเล่นก่อนมีตัวขึ้นมามีตัว
เอ้า
First blood.
เพื่อนปล่อยหลังหลุดอ่ะ ล่วง
โอ้
ตัวเดียว
อะไรของเพื่อนวะ
ปล่อยหลังหลุดมาไงเนี่ย
เพื่อน
ฟังใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อนปล่อย
ฝั่งขวาทางทางขึ้นบันไดอ่ะทางขึ้นบันไดหลังอ่ะ
ยังไง
เราถูกปล่อยแหว
ไม่มาไม่มาได้
เออ
Double kill.
ซักซัก
ซ้าย
ขอโทษทุกคนทุกคนผมขอโทษขอโทษทุกคน
ซ้ายซ้ายล่างไกลเลยอ่ะ
โอ้ย
มันอ้อมมันอ้อมซ้ายเลยแบบไกลจัดเลยมัน
นี่ กูตัวเดียว อุ้ย
First blood.
คิดว่าเป็นอะไรเหลือกี่ตัว
เฮ้ย ตายตายตายระวังระวังมีผู้ชายหนึ่งตัวมีผู้ชายหนึ่งตัว
Double kill.
แตก
ไม่ทันได้ยิงใคร
หัวแตกครับ
ระเบิดดิ
กูที่กูไป
มันซ้ายว่ะ ขวามี รัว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 ขวารัว
เดี๋ยวหน้ากูเลย
โอ้ยมาแล้วอุ้ยอ่ะ
สัตว์เอ้ยโคโน่ไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ย
ปล่อยกูกลางโคโน่แล้วกูล้มไอ้เหี้ย
First blood. Double kill.
สวย
กลางโคโน่แล้วโคโน่มาเล่นไฟกูล้มไอ้เหี้ย
สวยครับเดี๋ยวลงเพื่อนตัวเดียว รัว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 
รั้วหา
รัวรัวรัว
รั้วหา
เห็นยัง ระเบิดอ่ะ
Triple kill.
โน่ล้มแต่กูล้มต่อ
รายการของกูโคตรโง่อ่ะ
เออ
ไม่กูเช็คอยู่
เฮ้ย
สวยครับ
เดี๋ยวเขาตีมันเองเดี๋ยว
โคโน่ต้องเยอะ
เดี๋ยวตัดไปตอนต่อไปทุกคนเดี๋ยวจังหวะนี้ขอไปเคลียร์กับพวกมันก่อนครับ ไป
Two thousand years later.
แล้วแม่งไม่ตาย
กูไม่สนกูหมดแม็กอย่างเดียวอ่ะ
หมดแม็กครับหมดแม็ก
ถ้าถ้าถ้าเกิดรีโหลดก็กดทิ้งแม่ง
ไม่แม่ง เออมันไม่ตาย
ทุกคนผมเอ่อไหมอ่ะ
โคโน่แม่งกูเออ
ถ้าเกิดใครร้องว่าผมเอ่อก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะ
โคโน่มันไม่ยอม
ถ้าเกิดตายมันไม่ซ้ำไม่ใช่ตาสองอ่ะ
ถ้าผมเอ่อเดี๋ยวใส่แว่นเดี๋ยวใส่แว่นเดี๋ยวเห็นปะ
ฟังไม่ช้านานหรอก
มันเอ่อมากเลยอ่ะ
มันเกิดดีๆไม่ตาย
แต่ผมใส่แว่นแล้วผมดูแบบ
ไม่ใช่ซ้ายว่ะ
เอ้ย ชิบหายแล้วไง
เดี๋ยว
ทะเลทราย
เฮ้ยกูเล่นได้อยู่แล้ว
เฮ้ยกูฝึกกูฝึกมาตอนเย็นนี่ยังกูฝึกมา
ทะเลทรายเล่นในทุกแบบเว้ย
กูมีมุมเล่นของกูอยู่แต่ตอนนี้เครื่องกูเอง
เฮ้ยมันมันอยู่ข้างบน แสลงเก่าแสลงเก่าหนึ่ง
เฮ้ยใครดูขวาเดียวโว้ย เฮ้ยคนอยู่ซ้ายกันน่ะ โอ้
First blood.
ไม่ดาวเว้ย
เยี่ยกูสาดูกลาง
Double kill.
ใครดูขวาเนี่ยอ้าว
เป็นหา
โอ้ย
เฮ้ยระวังน้องบอก
เห็นแล้ว
หมอกหนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ยเอ้ยฝั่งกูโคตรเยอะเลยสัตว์
น้องบอกตัวนี้ได้ป่ะ
เนี่ยได้
First blood.
ใคร
แม่งเกิดไกลเกิน ตรงมันก็เหมือนฝั่งกูว่า
โดดไปวิเดียวแตก
Double kill.
<laughs> โดดไปวิเดียวแตกเลยอ่ะ เออ
เนี่ยวะ
โอ้ยฝั่งกูโคตรเยอะ
Double kill.
รั้วไหม รั้วไหม
ก็ดันสู้ไม่ชนะหรอก อ๋อมึงทักธนาคาร
เจ็บเหรอ เจ็บจริงอ่ะ อืมไม่พอ
ดาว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 
เดินมาบ้านเดินมาบ้าน
ไอ้ว่าดาวไอ้ว่าดาวดาว
อุ้ยซ้ายซ้ายขวามาขวามาสองเลย
First blood.
ขวามาสอง สองสองตัวสองตัว ตรงกำแพงไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว หลังกำแพงหลังกำแพงมึงไหนเบล
ป่า ได้ได้
ดาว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 
รอวิ่งไปหา
สวยสวยสวย
ข้างบนข้างบนมึงอ่ะ
มันวิ่งมันวิ่งขึ้นแล้ววิ่งขึ้นแล้ว
มาหาข้างบนมึงอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
Double kill.
ทำเหี้ยอะไรล่ะเฮ้ย
อ่ะ
Double kill.
น่าชูบ่ายสัตว์
ตายหนึ่ง
ตรงไหนวะ
มันโดดลงไปล่างแล้ว ไม่ล่างก็อยู่ข้างในห้องเนี้ย ลงล่างแล้ว เพื่อนกำแพงกำแพงหน้าเพื่อน ไอ้วอลเขียว
Double kill.
สวย หัวใจซะด้วย ทำมากระโดดยิงเหรอ กระโดดยิงตั้งแต่ได้แค่ตัว
ข้างในหนึ่ง ข้างในหนึ่งแล้วก็ตาย
First blood.
เฮ้ยตรงหัวเรือนี่ว่ะ
ตาย
สวย แล้วก็อยู่ฐานมันอีกหนึ่ง
วิ่งไป
ถูกละ
อุ้ยเชี่ย โอ้โหแม่งโหวางไม่ทัน อยู่ข้างล่างสองเลย
Double kill.
ว่าตรงนี้ดาวเหมือนละ
มันขึ้นบนก้างกระดูกหนึ่งตัว
ไอ้วัวทักมา
มันอยู่หน้ามือ
อยู่ตรงเพื่อนหมดเลยวะ ไม่อยากไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่หน้า ไอ้โอโน่ไม่ขึ้น
เอาพี่เอาพี่ให้ความก่อน
โอโน่กูไม่ขึ้นมันมาขึ้นตอนกูล้ม
First blood.
เดี๋ยวกูเคลียร์ตรงเพื่อนก่อน
โอ้อย่างชอบโอโน่เลย
อุ้ย โอ้โหสองเลย
Double kill.
สองเลยไหวไหมไม่ไหวหรอกดูจากทรง
กูว่านะ
ซองวันพัน เอ็ม สิบสี่ ของแต่ง ยู เอ็ม พี อย่างงี้ เอ็ก เอ็ม แปด อย่างงี้
ไอ้เหี้ยสักเห็นกูด้วยนะ
Double kill.
โอเค
โมโน่มาขึ้นตอนกูล้มไอ้เหี้ยชอบ
โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เหี้ยคอมพิวเตอร์เหี้ย
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย